แทนแทน กัวตีใจเกลือง กับโกเจนลอยตึงวัน กับ เบานุยกาลาเบานุยจอมยุทธแห่งลุ่มแม่น้ำตรัง วันนี้แก่งไรครับ วันนี้แก่งไร
เก่งไร เก่งไรเก่งไร
เอาเก่งอะไร
ซัดซัดน้ำซัดน้ำ
เก่งเลยนะเก่งเลย เก่งเลยเก่งเลย
มีเครื่องอะไรไร
น่าว่าตุกโกเจนตุกตีว่าได้ครับ อ่านี่มาแล้ว เก่งเลยครับเก่งเลย
ผิดกฎหมายไหมไรเดี๋ยวตอนนี้
เก่งเลย
ตกเบนเนี่ยลาวเลย
ไอ้เปื่อนี่ไม่ได้เป็นตัว อันเลย
อ๋อเออนั่น
ไม่เรื่องไม่เรื่อง
ตาลุ่มหนักกันซัดอยู่แล้ว
อ่าไล่ครับไล่ไล่เก่งเลย
จะทำไม่ได้ที่
นะซึ่งกรณีดีปีเจือกครับดีปีเจือก
ไม่ได้ที่เลย
แล้วก็ตัวนี้ปักเลยนะปักบอ
เดี๋ยวตัวยังไม่ได้ที่นี่
ปักบอดับเก้านะครับตัวนี้ดับเก้า
การลงเสื้อ
อ่าแล้วก็มี
ไม่ดื้อ
อ่าใบครูซ ใบมะครูซ นี่นำเตะปันเองครับ ปันเองครับ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
มันไม่เจอครับไม่เจอ
ไอ้นั่นรอยอาทิตย์ไม่ต้องใกล้นะรอยอาทิตย์มัน
ไล่ก็ไม่เจอ เกตก็ไม่ต้องเจอครับเราไม่เราไม่ปึงป้าเกตกับจอเราเอง อ่า เกตก็ไม่ตรงครับไม่ต้องปึงป้ามันครับ
โอ้หัวใจเกลืองนี่เนาะเกณฑ์เลยที่
เนี่ยมันด้วยอย่างเนี้ย
น้อย
อ่า
ต้นนี้น้ำลายย่อยอ่ะ
<laughs> เจ็บต้นครับเจ็บต้นหลังดีขึ้นกันเลยครับตาโยนไปเลยคลิปเก่าๆนะครับ อ่า
เที่ยวไปเลย
เมื่อกี้โยนในปีเชียกก้าวไปแล้วครับใช่ไปแล้ว บรรยากาศครับนั่งคนตก น้องปือซิตี้ครับ
เก็บ เก็บตั้มหน่อยเดี๋ยวคนตกหลายเดี๋ยว
อ่า ตกลงแก่งเลยนี่ ตกลงแก่งเลย
หลายไล่กับหลายไล่
แกงปลาไหลครับแกงปลาไหล
อืม ไม่ใช่เก่งไล่เก่งปลาไล่
แกงปลาไหล
โอ้พวกเรื่อง
ตาตามตักตีเลยกว่าเจียนทุกจัดเนี่ย
โอ้โหร้อนขึ้นนะ ไล่ได้ดีดีอ๋อไม่ไม่ตี
อ่า
โอ้ยตรงกลาง
ซึ่งก็
ไอ้ที่เหลือง
เราจะมีตุ้งเครื่องปรุงครับ โฆษณาก้าวได้นะครับเดี๋ยวปิดปิดก่อน ปิดก่อนปิดเดี๋ยวก่อนอ่า โฆษณาก้าวได้นะครับ นี่ตั้งเครื่องปรุงครับ
ได้ได้แต่ไม่ได้ตั้งใจ
อ่าโฆษณาก้าวได้นะครับอันนี้ก็ ซีอิ๊วดำตาโกเจนร้อยถึงวันนะครับ อันนี้ก็นำซีอิ๊วกับซีอิ๊วเก้า ตาโกเจนร้อยถึงวันกันนะครับ นี่นำปลากับ
อย่าอย่าบอกย้อนไม่ได้เดี๋ยวโฆษณาก้าวไป
อ่าโกเจนร้อยถึงวัน อันนี้ น้ำปึ้งครับมันเราเรียกว่าน้ำปึ้ง น้ำปึ้งเม็ดครับ
ไม่ใช่ปึ้งแบบบินเลยวันนี้
<laughs> น้ำปึ้งทรายนะครับน้ำปึ้งทรายมันเราเรียกว่าน้ำปึ้งทราย อ่า เอ่อน้ำปึ้งทรายก้าวได้นะครับตอนนี้เม็ดแล้วนะครับสปอนเซอร์ก้าวได้ครับ อันนี้ก็ไอ้โจ้เนี่ยเกลือนะครับ
เกลือก้าวได้เกลืออย่างนี้ไม่ได้
เกลือก้าวได้นะครับมีเม็ดแล้วกันนี่ก็แป้งว่านครับแป้งว่าน
แปลงมันไม่ตองไงนั้น
อ่า อ่าไม่ไม่ไม่จ่ายรัฐมนตรีแป้งนะครับ <laughs> แป้งว่าน
ใส่ให้มดหันหนาต้นหนาวหัวงาน
อ่าครับทุกหน้านี้อ่ะครับ
โมมาแล้ว
เฮ้ย
มาโม
อ่าโมโม
ก้าวเร่ง
นี่ได้ยินเสียงนกด้วยนะครับ ส่วนครับส่วน
ไม่ ทำมัน เมียใจแข็งอย่างตายโอ้ไม่เป็น
อ่า
ยำ
ใส่เครื่องปรุงครับ อ่าใส่เกลือก่อน
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งจอนโต๊ะปูนปูน
ปูนปูน
โอ้ยโรนเว้ยควยนี่เก็ตนี่โรนบ้า
แก๊สร้อนเลยไหมครับไม่ต้องพึ่งป้า
เฮ้ย ลงปีบ้าไว้ต้นเออ
หน่วยจัดครับ
มาม่าขั้นไอ้เก่ง
นี่ก็
ป้งนัวป้งนัว
นี่ เก่งไปได้แล้ว
ปรุงนัว
ถึงจอนโต๊ะ
ใส่เยอะเลยเยอะ อ่าเมื่อกี้แจกสูตรไปแล้วนะครับ
ไอ้เบิร์ดรอบแรกเบิร์ดไอ้เบิร์ด
ต่อไปนะครับ
ไอ้เบิดไอ้เบิดขยับมันแข็งแรง
ใส่
เงิน
เครื่องเลยโจไม่รู้เครื่องล่า
ล่า
เครื่องล่าครับเครื่องล่า เครื่องรา แต่ไม่อย่าว่าขึ้นล่านะก็เป็นเครื่องล่าบ้านเราเครื่องล่าผมง้อมเลยทำตรงนั้นนะครับ
เออปุ่งอ้อมปุ่งอ้อมปุ่งอ้อมไอ้นั่นนิดเดียวได้ไง
อ่า
อีพี่เจี๊ยบนะปวดใจกันนิดเดียวจริง ไม่เห็นเลย นิดเดียวนะ
ปักตรงไอ้หมา
อ่า นี่ครับหนึ่งอ้อครับเครื่องล่า
หนึ่งอ้อม
ปูนไหมเอาไม่ไม่เต็มหม้อดีครับนิดหน่อย
หนึ่งอ้อมไม่ไม่
เดี๋ยวมันจะปั้ง กับเครื่องพอดีครับ ปรุงนะครับปรุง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 
ปรุงแล้วกลัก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 เลยนะ
เดือดหมู
เนี่ยเดือดโบเลยโบ
น้ำแกงหมูครับน้ำแกงหมู
นี่ อะไรเหรอใช่ต้น
อ๋อเกลือปรุงชูรสได้แล้วน้ำตาลได้เลยไหม
มามาทันตาน
ไม่นะ
<laughs> สปอนเซอร์ไม่ก้าวด่วนเลยครับสปอนเซอร์ก้าวด่วนเลยครับ
ไม่น้ำตาล หอมแล้วหอมแล้ว อ๋อได้ไปเอาก้าวไป
อุ้ยหมูจัดเลยครับ
อืม มาไปตก
ไม่กินแกงไง
ใส่ปลาไหลใส่ปลาไหล ควันมีตาย
งานไปไงเนี่ยต้องเป็นไงเหรอ
ติดนวดเลยมัน
กุ้งกุ้ง
ไป ไปแต่ปีไปโลไปปอ
ฮะ
ไปแต่คน
ไอ้จัน
สามคนปอมา
ข้าม โบ
ปอสามคนไป
ไรนี่ครับ ไรนี่ครับ ไรป่าไร <laughs> ลงป่าไรในน้ำแกงที่มันหมู มันก็ ใหญ่ๆน้อยๆจุ่มๆน้อยๆเออ
หมาข้างมา
ปรานเต็มตาแกงตาเต็มตาเลย
อืม
โอ้มหรือไม่เครื่องมันชิมเลยแต่
โอ้มเลวนี่กลิ่นมันโอ้กันนี่ผมหรือใต้ลุ่มนี่
โอ้กล่องนี้สุ่มได้สุ่มไม่ได้เออ
แน่เอายกได้แล้วยกขึ้น
กินนี่แล้ว มันไม่เป็นนุ่มไม่เป็นนุ่มก็เป็นกินเลยกิน
อ่าใส่ปักกับใส่ปัก
พักนิดเดียวเล่นนี่มัน
นุ่มจะเจออะไร
เออนิดเดียวจริงกันเนี่ย
อยากกินยา
เปิดใจกันไป
โดนโดนโดน
ต้องให้บาปักไอ้นี่ ไม่ไม่จุน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เดียวเลยนะ
เออไม่จุน
ได้เลยอ้อมเลย
ไม่จานเลยอันนู้นเลยเนี่ยตอนนี้นุ่ง
หัวใจ
เออ
หัวใจไม่ตรงเลย
อืม
ไป
แต่วัวแต่วัว
อังตีครับ วัวตีวัวตี
ตายเนี่ย
อืม
เยี่ยมกัน
ใบ ใบคูดไม่กว้านที่เลยเหรอ
มีคนโตหัว
ชิกเหรอ
เออไปกันตีไง
ว่าน
กว้านเหรอชิกเหรอกว้านว่านะ
ด้วย
อืม ไม่จำมันกิน
ยังก็รอนำแกงหมูอีกตีหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะใส่กูดกับ
นี่แม่อยากได้กินเจ็บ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 อยู่ เวลาใกล้แล้วมึงเอาแต่ยาเอาตะ
นี่คือวิธีการดับใบกรูด
อื
ซอยกรูด
ม
ซอยกรูด
แรงขุดข้าวอ๋อตื้อตาตาหน้าเหมือนนี่เราไม่ไงไง
วิทยายุทธ มีดครับ
เออวันกินมันกินไม่ได้หมอเสือแล้วเสียให้เดี๋ยวกลานนัวกินไม่ได้กินไม่ได้
ถ้าไก่จับ บีด ประเภทนี้ไม่เป็นอย่าจับนะครับใจไม่เป็นอย่าจับกับ ก้มกับ หมูในสวย
อันนี้ติดนุ่มก่อยก้นมังเจย บางเจ้ามัง มันกินเดี๋ยวใส่ตู้ไว้มันกิน
ไม่แป๊กอย่างนี้
ฮะ
ไม่เป็นเราจอบ
แต่ว่านี่มันนี่มันเรียนกันเลย
น้ำตรงนี้ละเอียดไม่ก่อน
เออ
มันโค้ง
มันเป็ดขึ้นเนี่ย
ออกมากี่ขั้นนะอยู่ไปล่างหนังว่างบานเลย
นะครับเดือด หมูก่อนเดือดปานก่อนมันจะมีตี
กลางครัว ไปย่าเขาเป็นทางหน้ามั่งไงมา แดงกับมาแดงกับมา
เราปั้นใบกูดรอไปครับเดี๋ยวนำแกงหมู
เฮ้ยมึงต้องกดเลย จะได้บอก ตั้งปักตูต้องของกลาง
บึ้ม เข้าไป
นั่งกลาง อ๋อแรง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 
ไหวแต่ไม่เหรอ
ห
พอแรงแรงเสร็จอ๋อมานั่งกิน
หมากเร่งไงจ๊ะ
อืม
หน้า
วันไหม
หมากรุ่นนี้
จะนำแต่ว่าใหญ่มุกมันไม่ต้องกลัวไม่เหี่ยได้เร็วโหไปซะ
หัวใจไม่เลย
นี่ตั้มหนังปะเนียนตะก้อยตั้มมาตั้มมึงเร็วเลยมาเนียน
อ่ะใส่ใบกูดครับ
ใจจากนี้ก่อนแล่ไอ้นู่นก่อนใจทีหลัง
อืมนี่ก่อน อ่า
ไอ้มันน้อม
ตีมันง่าย
ตอนนี้ไอ้นู้นไอ้ว่าหัวใจมาไหม ได้ไหม
ไม่ตรงเลยโอ้มเลยนี่เบอร์นี้กันนี่ ได้แล้วตอนนี้กินกับข้าว ไม่เป็ดจริงกันแต่ว่า ไม่เป็ดจริงกันเลย
ดูไปดูนี้
พี่ไก่สวัสดีครับ ครับ
มีปีนี่
ไม่ไม่เป็ดจริงกันมันจะมันจะหวานหวานอยู่ด้วย ไม่ได้แต่พึ่งกับหวาน
โต้ตา
เดี๋ยวตู้ตู้เย็นนั่นแหละ โดไปดูตู้เย็นเลย
ได้ได้กี่ตัวนี่เลย
เออ หืม
ได้กี่ตัว
ทำเรื่องสิ
โอ้เก่งเดี๋ยวใกล้มั้ง
เห็นอยู่เรื่อง
ใกล้มั้งใกล้ต้นนั้น
เดี๋ยวตาย
ตัวตัวเต้าวันนี้ว่าดำมันเหลา
เดี๋ยวไม่ปล่อยแบบนี้
ร้อยร้อย ห้า มายิงแย่มาร้อย นี่ครับ
ทอดกระไดเองก็ได้ ใช่ไหมนะ ไม่นานเลยไม่นานเลย
เก่งใจละแล้ว
ตกรอเสียวติ้งมันดีบ้า
ปกไปซึ่งเดียวไอ้เด้งหนังจังหนังอยู่แล้ว
ไม่ต้องถุงนึงตีนี่ใส่เม็ดมาเลย
เม็ดเลวหอมเลว
งงนึง
เออ รอยมันเยอะเยอะ
หอมเนี่ยกันเร็วกันนั้น
อืม
ยังมากเลยโจ
หอมเดือนนี้
ไม่รู้อะ
นั่น
เดินไปร้อย
ไม่ไม่
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว
อันนี้เองเงิน
ไอ้ดอกเจ็ดนั้นนะใช่ไหม
เติมความเป็ด
มากินยังไม่ไม่
ไอ้เป็ดตาลุดเลย
เร็วกำเลย กำเลย
นั่งนั่งแต่นี่
เห็นไหมต้นไปไกลต้นนั้น
ต่อยไก่โง่ไหม
ไม่จ่ายลั่งลงปลา
ปลากองเลย
ไม่จ่ายลงปลาเลยไม่
ได้ได้
ลงปลาเลย แต่ออกก่อนนะต้นไม่ได้ไม่หรอก
ไอ้ ต่อยกับโยกเกียนนะ
ไม่มันอยู่ในลงปลาข้างในกันลั่งที่ตะลามแก๊ก เดี๋ยวลงปลาไหนก็อย่าง
โอ้ตัวตั้งแต่ตักงงไว้เนี่ย
เอาเลยนะ
เออ
เดี๋ยว เอาขอไปลงขอก่อน
เออ
หน้าบ้านก็มีเหรอไม่จุกตี้เหรอ
หมอจะใกล้ไม่ออกกิน ตาย
ก็หมอเป็นไง น้ำ ต้มไม่ไม่กิน บอกปลื้อ บอกว่าบอกง่ายเปื่อนสองสามไม่
ไม่ไปเลย
ปิกเองอะได้ไหม
เองใช่
ใช่เปื่อนบ้านก็
หน่วยใจเองก่อน มือนะ
อ่าได้
ว่ำบับเว้ย
เลย เลย มามาอีกทีนึงทำเรื่องหลาที่เก็บเลยลูก
ไอ้นั่นไม่ต้องใต้นะไม่ต้องใต้ วิธีชาวบ้านนะไม่ต้องใต้
บ้าน เออเนี่ยประเทศปีใช่ไหมพี่สั้นนี่เลย
อ่าที่จันนี่
เรื่องกินนะไปนะ
ตุกใจ ตก
กินได้
ตุกใจปอกกัว
กินได้ก็กินน้ำหมา
อืมมันก็โลนั่นเป็นโล ก็เอามาก่อน
ที่นี่ฟังลงเนี่ยหนูที่หาเงินนะว่างูเก็บตี
เนี่ยลอยเก็บนี่
อ๋อได้
เดินไหนแล้วขึ้นมา ไม่เดินในน้ำมันก็เบาวันไม่ไม่ไก่ดีแต่ของเราเดินมานั่น
อืมได้ตอนนู้น
มันจะตัด
ดุกโดดกันใส่เข้าไป
ถูกล้ำ ช่วยแล้ว
บุ้ม
อืม
เก็บเก็บหมู
ในในในน้ำไม่ไก่นี่
เออ
ไม่ไม่ไก่เรื่อย
นี่ บางบุ้งนี่มันอยู่ติดโกงมา
เกี่ยวเกี่ยวกันว่าเพื่อได้เคยได้คบกันมั้ง
เมื่อแต่
ไม่อยากถูกเอง
โกงเยอะๆนะ
อืมเป็ดตาลุดไปเลย
มันเป็นโลกลางมันสี่ห้องแกฟังลง
ที่โคลน
กินกับข้าวเลย
หนอ
ร้อยเลย
อืม
ได้ไปไว้
บึม
บางวันไป กันบางบุ้งเจ๊ชอบอยู่ อยู่กลางเดินนะ
นี่ตัก
นี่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 
นี่ตักอ่า
นี่นี่ อินไม้ควันเลยนะว่า
โอ้ย
นี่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  มีตั้งโดดตั้งไม่โดดและผลกันอยู่แล้ว
เป็ดตาลุดเลย จ้ะ
การร้อนๆเลยปีล่วง
เออ
นี่ใจได้แล้วลั่นเลยได้ใจไป
ใช่เต้แบบนี้บ่
เออถ้าปักเป็นมาเลย
เนอใบนั้นเลย
แหงเลยมันนั่น
ไงเอามาไว้อย่าใจแล้วจ้ะกันลุยแล้ว สาวนี้ก็ปัดเลย
มาก่อนมาของแกปอกนี้แก
เต็มไปตักช่องนวดเลยเหรอ อย่ามันอืมหายเม็ดไปเลยไปนั้น
อืม ชิมได้ทีนี้
ที่ ที่เปียกมันร้อน
นิดเดียวดิพี่เสียนะ ได้ปักปกกันไหมไม่ได้ปักปก
ปาน
อืมโกเจนชิมได้ดิ โอ้ยควัน
จิบร้อนจิบร้อนเจ๊
อืมหอมเลยวะหอมหอม
โอ้เฮ้ยแกแก ปักมาก็
อืม เดี๋ยวพอเองวันนี้ร้อยร้อยกว่าเดิม ร้อยนี่ก็ร้อนแกนิด
ถ้ามือคน
อ่ะ ทำแกงหมูครับ
อ๋
แกงได้ตีเลยครับ
อ ดูสุดตายเลยไอ้นี่
เฮ้ยไม่กูดครับปิดตายแล้วครับ เราจะปิดแก๊สแล้ว อ่า อ้อมเลยนะ
ไปเยงอะไรมาเรียวนี่
<laughs> อืม ได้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 ปิดแก๊สปิดแก๊สเดี๋ยวจิ้มเดี๋ยวจิ้ม อืม อืม ชิมเลย
ชิมเลยชิมเลย
อ้ายโอมปะเปีย อืม
หอมร้อย
ป้านเรียว ลงตัว
หอมร้อย
ความเป็ดได้เลย แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำปึ้ง
ไม่ต้องใช้นะ
ว่านจากมาเปล่าตีเลย ว่านเปล่าตีเลย
อ่าว่านตีเนี่ย
กับว่านเนื้อปลาเลยป้านเลย อืมจุดอยู่เลยจุดอยู่เลย
นี่ปืนไม่เล่นไหม
อ่าดึงดึงดึงแก๊สออกครับดึงแก๊สออก ได้แล้วได้แล้ว
ตกไปในช่วงเนี่ย
ไว้ไว้เข้าตาเข้าตา
ไม่
อืม
เนี่ยเรียกเรือส่งตัวเลย
มันกบเปิงโอลิมปิกเลย
เป็นผีเจ้าอ่ะกินร้อย
ไม่เอ้ยควันเก็ตนี่นะ
โอ้ย เดือด ไอ้ต้นว่า
อ่าเอาแก๊สออกอ่าใส่ตัวจ้ะ
ปุ๋ยตั้ม
ใส่ตัวเข้าสู่กระบวนการจิ้มเดี๋ยว
ว่าโต้นให้ว่าว่าซื้อไม่รู้
คลิปนี้ก็เห็นบรรยากาศกับไม่ตัดกับไม่ตัดเดี๋ยวลงเลยเดี๋ยว
ทำใกล้ทำพื้น
ทำอะไรกินเอง
ให้ได้เห็นแบบเรียว
จริงไอ้ต้น
ที่เจ้าบ้านชนบท
ๆนี่จะมา มันปรับถ้วยเห็นไหม
อ๋อตักด้วยกันนั่น
ตัก
ตี
ให้ป้าชิมมันต้องไรแจ้งส้ม
อ้วนเลยนี่
ได้เลยอืม
โอ้
ถ้วยเดียวเดี๋ยวเปื่อยปนได้แล้วได้แล้วได้
อืม
พอดีแล้วไม่
ปักเป็นเป็นได้เลย
ถ้วยถ้วย
ช่วยไหมบอกว่าเล็กๆมันช่วยตืบเล่งเล่มไป ต้องจนเต้าๆเลยนะ
ต้นมาช่วยตักเสียต้นแต่ลูกมกก็กินแล้ว ต้น
ดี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 
ตักตักเลย
ตักเลย
ไปมอง เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณ
เดี๋ยวกดต้นแป๊บ
ตักไอ้บอกก่อนเลย
กดต้นช่วย
เบี้ยแล้วหมา
เดี๋ยวปั๊มแล้ว
เบี้ยที่
ไม่ความไม่ความคำ
อืม
อืมโอ้ยยังมึง
ก็ไม่มีใครมาไม่แข่งหัวกันก่อน
ดูเรือนู่นลูกกึ่งนะมึง
สองโล
หาปากต้อง
อืม ไม่ไม่ปิดเลยครับ <laughs> สไตล์ รอยถึงวัน เกลืองให้มันเลยเกลืองให้มันเลยเกลือง กวาดเกลืองกวาดเกลือง
ได้เดี๋ยวก้าวมาเล่าอย่างนี้เดี๋ยว
สาวเอออะไรอะไรอะไรได้ได้
บ้านบ้านบ้าน
ตั้งไว้ก่อนนี้
ไปนั่นบ้านเช้าเย็นนั้น
มกว่าปิงอันนี้
ทราบ เกเร
นี่ปลากิมครับปลากิม นี่
เนี่ยปลาอะไรนี่ นี่นี่ปลาอะไรนี่ ไอ้ไอ้ไอ้นี่ปลาเค็มนี่
อันนี้ปลากิม
ปลาเค็มนี่ ปลาอะไรนี่
มกลงไปเลย ไม่
โอ้ก็ดอด
หมาไม้เลยเลย
การตองใบตอง พวกใบตองก็ได้โอ้ใบตอง เนาะ
ไม่รู้กี่ปุ๋ยมัน
อันนี้คือวิชา มกปลาครับ
อ่าแบบไปลาวเลย
ง่ายไปครับ ง่ายๆเนี่ยครับปอม อ่า อ่า
อ่าเสร็จ ถึงทำว่าการทำ บรรยากาศเสียบ
อ่าวิชาครับวิชา วิชามกปลากิม
ไม่หาปากก็ตัวนี้
จึง
อืม แต่ไม่หลัง ไม่ติดจังเลย
เอาตามตีตังไอ้
เออกันเนี่ย อืม
อืมจอย
วันไม่ต้น
ครับ
ไอ้เอ้ยมึงเนี่ยต่อจิ้มลูก
อืมด้วยบ่
ช่วยเดียวเพื่อนนั้น
แต่ตายดีแค่นักคิดก่อน
ได้เร็ว
เฮ้ยเหลา
แล้วกินน้ำมันมั่ง
โอ้โหเลยเหรอ
ไม่
มามาลงเลยก่อน
อ๋อมอมเครื่องร้อยเลย
นี่ยัง
โอ้มเลย
โอ้กินข้าวที่เดียว
เจ็ด
อ้อมไงไง
ต้นตัวจนลงไป
ใช่แล้ว
กินเลย
อ่ะชิม
กิน
กินตีซี่ตีห้าต้น
อืมด้วย
ไอ้แล้วเดินตีซี่ตีห้ากินง่ายแล้ว
ได้เดียวเพื่อนนั้นได้ได้น้ำมันมั่ง
อ๋อมาจิ้มก้อนนี่ป้าหมอ
อืม
มาจิ้มป้าหมอก็เก่งไงจิ้ม
อะไรตักตักตักไอ้ตัวไอ้ต้นตัก
เยอะก่อน
กินต้นตุ้ง
ครับ
เด้งดึงเด้งดึงเลยเพื่อน
ไม่กับปอย
ทุกไม่
อืมไม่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 
เด้งดึงเด้งดึงเลยใช่
อืมด้วย
ร้อนเลยเยอะ ไม่กับปอย
ก้าวสักเส้นเดี๋ยวเดียว
ตัวตักไปนะไอ้จิน
มันจะกินไอ้จิน
ไอ้มิดเราไอ้ตุ้มิด ไปเก็บนี่ไม่ได้นะ
ยงร้อนจริงไอ้ก้อน
จ่ายแต่มึงเหยียดของตายอยู่เลย
เออ
กินแต่กินแต่
ร้อย เอ้ยกูเลยจิ้มเลยดิ
ไม่ก่อยกินข้าวติ่ง
มึงจิ้มเลยสักที่มาปั่นพื้นมั้ง
กันกินไอ้ร้อยอย่างงี้
มึงมาจิ้มเลยดิอ่ามาที่ได้อยู่
จิ้มเลยโคนเลย
มา จิ้มเลยตึ้งพอดีเลยกูเลย
เออ
นำกันเลย
เนี่ย
ว่านกับมันว่านจากไอ้นั่นเร็วดำตี
ร้อย กับผู้มิงแกงอ่ะ กับเสื้อ
ไอ้ อ๋อกันร่อยว่า
ก็เจ็ดแล้วทีนี้
โอ้ไงว่าวันก็แข็งอ่ะมิง หมดแล้ว
โอ้บงนี่บงใหญ่บงวัวไหมนี่
มั่ว
วัวร้อย แล้วก็ใบมะกรูดโปไป
พอดีนะเป็ดนะ
ต้น เอ้ก็ไก
หมดแล้ว
ไงเป็นเอาปหมอไงแกเป็นนี่กี่
หอม
ไปเก็บเลยชวนเก็บ
อืม
ร้อยก็ไปเยอะ
น่าเป็นเรื่องเลยหวาน
ว่าแกงัวเออ แกงัวอะไรเนี่ยอะไรวะ
แก่หัว แก่หัวก็ไงกินก็
อันนี้เลยว่า
แกงว่ากูจวนไม่กินกินแต่แกงอันนี้
เดี๋ยวกินได้ไหมนู้น
เนี่ย
อืม
ตักตักไว้ตักไว้
จริงกับก้นเลยนี่
เลยตักเลย
ได้เลย
ตักวัดคนนะนิดเดียวเลย
กดเดียวนี่ นะครับได้กดเดียว
จริงอยู่กับก้นเลยนี่ว่าไงได้ได้ได้
อร่อย น่าเป็นริมเลย
ไปป่าอกน้อยก็ไกเยอะ
ตายหลายต้นทีนี้มือทำไรเรา เราเรา นี่แต่เราพูด
ตอนเงินก็กูดอกน้อยตอนยิงเงิน
หนาวไปข้ามมือ
อันอันละเจียนตุ้ง
ครับ
ตักละ
เนี่ยบนบนนี้มัน
ตุ้มไอ้
กินอย่ากิน
นี่ก็ตักไปไว้นะ
เออ แต่ตุ้งมาแล้ว แม่อย่ากินแล้ว
อย่างตุ้ง
ยิ่งคนยิ่งไม่ไก่กินแข่งแบบนี้
เอาเลยไปกินกับกับข้าว
โอ้ ร้อยไงต้นเนาะ
โอ้
อันนั้นปวดดีเร็ว
ตัวจนเลยมึงมาดิ
ปวดดีเร็วนะแล้ว
โอ้ย
เครื่องเลยน้ำตาลมัน
ครับพอดีเลย
กัดสำหรับเรื่องน้ำตาลนี่
ร้อย
ด้วย ย่อแต่กู แกงกันตายอยู่กู
ไม่
เลยเลยมึงเล่นไม่เลยมั้งดิ กูไม่เลยกูไม่ต้องแกง
ไม่ร้อยเรื่องนี้มีต้องนะมันมากรอดวะ
มันกูนิดแล้วเว้ย
เลยเลยกูแกงกันตาย
ร้อยจริงเหรอ
อืม
โอ้
นี่อาจารย์อาจารย์ดินมาลอยลอยลอยบอกว่าโอ้ดัน
ไม่ร้อย
ไม่ไม่ลอย
ได้เลยโม่จ้า
บ้วน สับสบายเลย
บอกมันกูเกี่ยวไปเลย โล
ไม่ร้องเราไม่ไม่เกี่ยว หนังไอ้ต้น
ครับปิดคลิปครับ
ลงคลิปนะลงคลิป
โอเคขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมงาน
เมียตุ้งตักก็ได้
นะครับกับเป่าคั่วนะครับ
เดี๋ยวให้ยิน
ขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออลองอันนี้
ต้นกับตักข้าวจากบ้านอะไรก็ไอ้กินข้าวก็ตัก
ผมว่ากูทักเลย
กินไม้เลยจะเก็บกินอะไรนี่
เป็ดหลอนๆจริงนะตัวนั้น เป็ดหลอนๆ
เออเดี๋ยวพี่
นี่ไม่ใช่ดีปี
ไอ้ดู ที่พี่เจียวอู้
นี่ นี่เจียกันมันร้อน
กระตูมันเป็นหล่นๆแล้ว
ร้อน
เนี่ยแดงๆนี่ นี่ มันดูตรงควันเล็กๆนิดมันบ่ได้
มากูเลย
เกี่ยว
ไม่เอาแล้ว
อืม ไม่จ้องเลยจะได้ฝืนเลยอืม
ข้าวกันตุ้งไอ้ไม้กันอยากตักข้าวไอ้กินนะปลาเค็มเม็ด